สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเดินตากฝนนะคะ ส่งเด็กไปโรงเรียนเสร็จเนาะ ก็จะเดินไป เดินไป เรียกอะไรอะ เดินไปสุขศาลานะคะ เดินไปอโลคยา สมัยไหนนี่เรียกอโลคยา ถนนบ้านนี้เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง นี่ถนนใหญ่นะคะ เราไม่ข้ามถนนใหญ่เนาะเขาไม่ได้ทำสะพานลอยให้ข้ามถนนเหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่เขาจะ ทำทางลอด ลอดใต้สะพานนะคะ บ้านเราจะทำสะพานลอย โอ้ทำไมรถอุบัติเหตุเยอะจัง เขาจะทำให้เดินใต้สะพานนะคะ ลอดสะพานลอย โอ้รถไปฝั่ง มีคนเดินเหมือนเราด้วย ส่งเด็กไปโรงเรียนนะคะ มีลูกสองคน ร่มสองอัน เดินไกลเหมือนกันนะ โอ้ยรถติด สะพานลอย โอ้ย ลอดใต้สะพานรถเดิน ตอนนี้เราจะเดินไปอโลคยา เขาอุตส่าห์เดินหลีกกล้องเรานะ เรายังเดินตามตูดเขาอีกนะ โอ้ วิ่งไปวิ่งมา รถพยาบาล อุบัติเหตุแต่เช้าเลยถนนลื่นแน่เลยฝนตก ตอนนี้ เก้าโมงเช้านะคะ เก้าโมงเช้า มีแต่ ไอฝนเนาะไม่ใช่สายฝนพรำนะ เป็นครึ้มๆมันเป็นไอน้ำเป็นไอฝนนะคะ เดินเดินนานๆก็เปียกเหมือนกันเนาะ เพราะมันเป็นไอฝน หมายความว่าพี่คนเดินข้างหน้าเนี่ย เขามาเอายาเหมือนกับเราเนาะ มาอโลคยาเหมือนเราเนาะ มาไม่เอามาเอายาก็ เอาใบสั่งยามาให้หมอหมอนัดตรวจ อโลคยา ถึงแล้วนะคะ อโลคยา ถ่ายไม่ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใบสั่งยามาให้คุณหมอ โอ้น่ะ เสร็จแล้วพี่คนนก็เหมือนเรานะ แต่พี่คนนเขามาเอายา เดินกลับส่งลูกเสร็จก็มาเอาแล้วก็เดินกลับเหมือนกันเลย วันนี้พาเดินเลาะถนนนะคะ ไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวนึกว่าบ้านเขาอยู่ฝั่งนี้ บ้านอยู่ฝั่งเดียวกันกับเรา พื้นที่ส่วนตัวห้ามถ่ายนะคะ เดี๋ยวโดนฟ้องใครว่างๆมาเดินเล่นเป็นเพื่อนเรานะคะ วันที่มีแต่ไอฝน นู่นเป็นลาวเบานะคะ เป็นวงเวียนนะคะ ตรงนู้นเป็นวงเวียน อันนี้เป็นทางคนเดิน ทางคนเดินที่นี่ไม่ทำสะพานนะคะ เขาจะทำ เขาจะทำลอดสะพาน ลอดถนนใหญ่ ตรงนู้นทำเป็นวงเวียน ไม่มีไฟแดง แล้วตรงนี้ทำเป็นทางคนเดินจะให้ลอดสะพานรถนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราจะทำสะพานลอย ที่นี่จะทำเป็นใต้ดินเนาะ ใต้สะพาน แล้วก็ไม่ทำ ไม่ติดไฟแดงนะคะ ส่วนมากจะทำเป็นวงเวียน ประหยัด ประหยัดค่าไฟ ขับรถตามกฎก็ไม่มีอันตรายนะคะ ถึงไม่ใช้ไฟแดงใช้แค่วงเวียน ประหยัดด้วย ประหยัดกำลังพลคนยืนดูไฟแดงด้วยนะคะ วันนี้เดินไปถนนใหญ่ นี่ก็เดินไปถนนใหญ่ ทุกอย่างใช้ ทุกอย่างใช้กล้องนะคะ ดู อืม ใช้กล้องตรวจ โอ้มีคนเดิน ข้างหลังเรารถ ทุกอย่างใช้กล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้น อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นไป อันนี้เป็นที่ สนามประจำหมู่บ้านนะคะ สนามอเนกประสงค์กับโรงเรียนประจำหมู่บ้านเรา นี่ เด็กวัยรุ่นก็จะมาเล่นตรงนี้นะคะ ทั้งเตะฟุตบอล สเก็ตบอร์ด ทุกอย่างนะคะ เป็นสนามเด็ก เป็นสนามอเนกประสงค์ บาสเกตบอล บาสเกตบอร์ดที่เด็กชอบเล่นเนาะ สกูตเตอร์ เตะบอลอันดับหนึ่งของคนอังกฤษนะคะ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านเราเนาะ หมู่บ้านเราจะใหญ่มาก ใหญ่โตนะคะ มีคนยืนถ่ายไม่ได้เก็บก่อน อะไรเตะฟุตบอล แฉะหมดเลยเนาะ คนอังกฤษนี่ชอบเตะฟุตบอล อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ ทางไปโรงเรียน แต่เราจะเดิน ลัดสนาม ลัดสนามไปบ้านเราเลยเนาะ อันนี้ไปโรงเรียนนะคะ มองเห็นเป็นโรงเรียนนะคะ นี่เราจะเดินลัดบ้านเราเลยเนาะ อุ้ยนก วันนี้เรา มารยาทเสียเดินลัดสนามนะคะ คนที่นี่เขาจะไม่เดินลัดสนามนะ น้อย น้อยมากที่เขาจะเดิน เพราะมันเดินลำบากหนึ่งแหละ ดินมันไม่เสมอ เดินตรงฟุตบาทเนาะ มันเป็น ซีเมนต์เดินสบาย เป็นฟุตบาท เป็นซีเมนต์ เป็นคอนกรีตเดินสบายกว่านะคะ นี่บ้าน บ้านที่อังกฤษก็จะมีแบบนี้นะคะ แบบนี้จะเรียก terrace house เนาะ แบบนี้ก็บ้านเราจะเรียกมันทาวน์เฮาส์ ที่นี่จะเรียก terrace house หลังหนึ่งก็จะมีอยู่ อันนี้มีอยู่สี่หลังเนาะ ล็อกหนึ่ง สี่หลัง อันนี้ก็จะเป็นเดี่ยว เป็นบ้านเดี่ยว ล็อกนี้มีกี่หลังเนี่ย บ้านเราเรียกทาวน์เฮาส์นะคะ ที่นี่เรียก terrace house อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ อันนี้มีแปดหลังนะคะ ประมาณนี้นะ ยาวสุดสิบหกหลังเนาะ terrace house เขา แล้วก็จะมีเป็นแบบแฟลตเป็นคอนโด หรือเรียกเป็นแฟลตนะคะ แล้วแต่เขาจด แล้วแต่ข้างในเขาทำยังไง บางทีก็เรียกแฟลตบางทีก็เรียกคอนโด อยู่ที่ว่าการตกแต่งภายในนะคะ ในตึกหลังนั้นเนี่ย ตึกหลังนี้เป็นแฟลตนะคะ ที่นี่เรียกแฟลต แต่ถ้าตกแต่งอีกแบบก็จะเรียกคอนโด อันนี้ให้ดู ดูสิเขายืนคุยกันยังไม่กลับบ้านพ่อแม่ไปส่งลูก ยืนคุยกันเราถ่ายไม่ได้นะคะ นี่บ้านเดียวมีสี่หลัง หลังสุดท้ายนู้นเกือบซื้อแล้วนะ ถูกด้วย บ้านหลังสุดท้าย เราเกือบจะซื้อแล้วนะ เดินเข้าไปดูบ้านเมากัญชา ก็เลยไม่เอา นี่ตึกนี้ สร้างเป็นอาคารเนาะค่ะ ที่ก็เรียกแฟลตเรียกคอนโด อยู่ที่การตกแต่งนะ อยู่ที่การตกแต่งของบ้าน ข้างใน ปากสนาม ที่จอดรถของที่นี่นะ จริงๆที่จอดรถของไปโรงเรียน ของหมู่บ้านนะคะ เวลาไปโรงเรียนไปสนามเตะบอล อันนี้เป็นของส่วนรวม วันนี้เรามาถ่าย บรรยากาศเดินดู ซีกหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น บ้านสไตล์นี้เนาะ แต่อีกข้างในฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตึกนี้ก็ใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ฝั่งที่เดินไปอโรคยาเรา เดินได้หลายทางนะ แต่ทางนี้สะดวกไม่มีคน ถ้าถ่ายที่เมืองนี้จะไม่ค่อยให้เจอคนนะคะ เดี๋ยวไปละเมิดสิทธิ์เขา เขาจะ เขาจะฟ้องเอาเราได้นะคะ กฎหมายเขาแรง อันนี้ข้างหน้า เป็นบ้านเดี่ยวเล็กๆนะคะ บ้านชั้นเดียว อันนี้ที่จอดรถ ของตึกนี้ ของอพาร์ตเมนต์หรือของคอนโดนี้หรือของแฟลตนี้นะคะ เป็นบังกะโลให้คนแก่ ส่วนมากคนแก่อยู่นะคะ คนแก่ที่เดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้ว แล้วส่วนมากจะเป็นบ้านหลวง ส่วนมากจะเป็นบ้านหลวงทำให้อยู่นะคะ กินสวัสดิการตอนแก่เนาะ พอตายไปก็ transfer พอตายไปก็ให้คนอื่นต่อ ต่อต่อกันไป อันนี้เป็นห้องสมุดประจำหมู่บ้าน อันนี้เป็นหลังบ้านเรานะคะ ห้องสมุดประจำหมู่บ้าน แล้วก็เป็นตลาด ประจำหมู่บ้านนะคะ เป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านเนาะ ร้านค้าไปรษณีย์ นะคะ หมู่บ้านเรา ร้านค้าไปรษณีย์ทุกอย่าง อันนี้ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาด ขนาดกลางนะคะ ไม่ถึงเล็กไม่ถึงใหญ่ ขนาดกลาง ถ้าเล็กๆก็จะเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยตึกนี้ เป็นห้องเล็กๆหนึ่งแถวหนึ่งแถวนะคะ แต่นี้เขาจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดกลาง จริงๆเป็นของสีเขียวเนาะ เป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะ เป็นเหมือนบิ๊กซีพูดผิด เป็นเหมือนบิ๊กซีนะ แต่เขาเปลี่ยนนะคะ เขาเปลี่ยน นี่ไงเขาจะเปลี่ยนอีกแล้ว เป็นเซาไลท์วิวโต เขาประกาศบอกแล้วเนาะ สี่แยกกลางหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้ ก็จะเป็นโซนบ้านเรานะคะ วันนี้เราพาเดินรอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ของหมู่บ้านเนาะถึงไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของหมู่บ้าน อันนี้เป็นโซนบ้านเรานะคะ จะถึงบ้านเราแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะไปรีวิวหมู่บ้านให้ดูอีกนะคะ สวัสดีเจอกันคลิปหน้าค่ะ